สวัสดีครับผม มื้อนี้ กำลัง เตรียมของไปขายครับผมวันนี้เราพา ย่างเลาะเบิ่งบริเวณบ้านพักครับผม ไอ้นี่เป็นสมุนไพรนะครับผมใบเตย บางคนบ่ฮู้นะครับว่ามันเป็นไอ้ ยารักษาแก้ไขได้ เอาไปต้มกินครับผมต้มกินน้ำมันเนี่ยมันจะสามารถลดไข้ได้นะครับใบเตยนี่ ไปพาย่างเลาะเบิ่งครับผม มื้อนี้ก็เดี๋ยวเตรียมของไปขายอยู่ตลาดครับมื้อนี้ ว่างครับ เตรียมของไปขายอยู่ตลาดแลงครับผมมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นบ้านพักนะครับ มีเพื่อน คู่ใจผม นี่ครับผม อุปกรณ์ในการทำมาหากินของผมนะครับ เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวบ่าย 2ก็จะออกไป ขายของครับ ย่างเบิ่งครับผมบริเวณบ้านพัก ว่าง บ่าย 2ผมจะออกไปขายของครับ เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งครับผมบริเวณบ้านพักว่าง ครับผม อันนี้เพื่อนคู่ใจอีกคันหนึ่งครับผมสตาเลียน แรง <laughs> นี่นะครับผมบ้านพัก ที่ผมพักอยู่ ใจกลางกรุงเทพเลยครับ กว้างพื้นที่กว้างดีครับ อันนี้ย่างมาพามาโซนข้างหลังบ้านนะครับ โอ้ ร้อนแดด ร้อนแดด
ทำอะไร
อ๋อผมถ่ายวิดีโอพี่จิม
ไม่ใช่ทำอะไร
ผมจะเอาไปลง YouTube นี่แหละ นี่แหละครับผมบ้านพัก ที่อาศัยอยู่ อาศัยทำมาหากิน กว้างครับผมอยู่สบาย ถือว่าโชคดีอยู่ครับเดี๋ยวมาอยู่จังซี่ เนี่ยเพื่อนคู่ใจผมอีกคันหนึ่งสตาเลียน เทขนาด นี่ครับว่างๆบ่มีหยังเฮ็ดก็จั่งซี้แหละครับย่างเลาะไปเลาะมาจั่งซี้แหละ จักสิไปไส เดี๋ยวบ่าย 2ก็ออกไปค้าขายครับผม เตรียมเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็นะครับผม ค่อยเจอกันใหม่อีกคลิปหน้า